กลับมาอีกครั้งกับ Stronghold โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อยครับเตรียมของให้เรียบร้อยนะเพราะว่า เรากำลังจะได้เข้าไปแล้วทางนี้มาด้านขวาเดินโอ้ยตากรู้ทางเหรออ้าวตากอยู่ไหนวะอ๋อนี่ตากเหรอเออใช่ เอ่อไออันนี้น่าจะมี dungeon ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเออนี่นี่ตรงนี้มี dungeon เป็น stronghold ที่ติด dungeon ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาในซีรีส์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สัญญาว่าเราจะ <laughs> part สุดท้าย สัญญาสัญสัญญาสัญญาสัญญาว่าเราจะ ทำกันต่อไปนะครับลูกสุดท้ายนี้เราจะไม่จบกันแค่ part นี้แน่นอนพร้อมหนึ่งสองสาม เดี๋ยวพอนับหนึ่งสองสามกระโดดเลยนะแบบกระโดดพร้อมพี่วางนะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเพิ่มก่อน
โอเคโอเคโอเค
พร้อมรบพร้อมรบ
เดี๋ยวจังหวะพี่พูดสามปั๊บกระโดดลงไปเลยนะเดี๋ยวพี่จะวางพอดีเข้าใจปะแล้วมันจะเข้าไปทันทีเลยหนึ่งสองสามวู้
ไอ้เหี้ย
โอ้ย คราวนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวพี่จะวางจริงๆแล้วพร้อมยังกระโดดพร้อมกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้
อ๋อ
อามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดันออกอ่ะดันออกอ่ะไม่โดนดันออกอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพวกมึงมาอยู่ในนี้มาอยู่ในหลุมมาอยู่ในหลุม ถ้าถ้าถ้าไม่ไหวลองลงในลงในหลุมถ้าไม่ไหวลงในหลุม เกือบตายเหี้ย
โอ้โหพี่เลิกพี่ลงน้ำแล้วพี่มองมาข้างบนอยู่เหมือนทีวีภาค
ใช่ไหมมันมันมันม่วงม่วงใช่ไหมมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้
โอ้โหเฮียมันตีหลายฮิตจังวะ
เฮ้ยทำไมน้ำหายอะเอาไง <laughs> เราจะเอาไงกันดีทำไมรู้สึกว่ามันดูยากเย็นจังวะวิ่งไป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  ไปเลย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  Dream on Dream on เดี๋ยวพี่อยู่ตรงกลางมันเองไปแล้ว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 เว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ตั้งจุดยุทธศาสตร์ที่นี่แหละ อ้า เอ้ยมันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่ โอ้โหเสียงดังเฮี้ย
ฮิตแรกฮิตแรกจัดแล้ว
ๆนี่ไงหัวหัวหัวอยู่ไหนวะหัวเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเฮีย
ไม่ต้องมีเสาก็ได้ไม่ต้องมีเสาก็ได้ไม่ต้องมีเสาก็ได้มาเลยเออไม่ต้องมีเสาก็ได้ไม่ต้องมีเสาก็ได้
ไอ้ดำแม่งลุมผม มาผมตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
โอเคหนึ่งเสา หายเสาหนึ่ง
มันหิวแล้วมันหิวอยู่มันมาแล้ว
เสร็จแล้วสำเร็จสำเร็จ ธนูมาแล้วเอาธนูมาแล้วกูก็มีธนูนี่หว่ากูลืมเว้ยโถ่เอ้ยดูงี้ตั้งแต่แรกใช้ตั้งนานแล้ว ฮะ ฮ่าตีมันตีมันก่อนไปช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
อ๋อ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 
วางน้ำแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่าจอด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 ปะวะ
มันมาแล้วตากเอาเลย
จอดแล้วจอดแล้วตีเลยตี
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตากกูตายเลย
อ่า <laughs> ซูไซทอน ตีมันไปเอาไอ้ อา ยา
โอ้ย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 
ยา ยา อา โอ้ยหมดแล้ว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 
เดียว
อ้า มึงมึงทำตัว มึงทำเหี้ยอะไร ไอ้สัส กูเห็นแม่งอู้กูนึกว่าเราชนะแล้วไอ้เหี้ยที่ไหนได้แม่งขึ้นไอ้เหี้ยบริวอัพไอ้สัสเอ้ยไม่เลย
สามตัวเลย
พี่เดินหมดแล้วพี่เดินถอยไปน้องเองน้องเองน้องเอง
ไอ้แค่เหรออีก
เออน้องเอง
เออ
มูชาบินี มาชาลาล
มายัง
มาชาลาล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาชาลาล
ไอ้ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อย่าพึ่งผมไม่เห็นผมไม่เห็น
อ่ากูเห็นกูเห็นแล้ว yes โอ้
ไอ้เหี้ยผมไม่เห็น
yes อ่า yeah level
โอ้
ไม่ได้ไปก่อน
แต่ผมเก็บไอ้นะผมเก็บ potion ไว้หมดเต็มหมดแล้ว
ไปกัน โอ้ยเจอเพชรสี่อย่างงี้ดีใจยิ้มแฉ่งเลย ว้า โอ้โหนึกว่าเพชรปะโท อ้าวอ๋อนี่น่าจะเป็นอีกทางใช่ไหมฝั่งตรงข้ามนะของดีของดี โอเคทางเชื่อมกัน ทางนี้มีทางไปต่อโหทำไมเป็นห้องอย่างนี้วะมีลงไปทางนู้นด้วย เดี๋ยวเราเราจะเอาเป็นแบบว่าแถบๆไปนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า <laughs> กลัวหลงว้าย อย่าอย่าไป อย่าไปอย่างนั้นไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบอย่าอย่าอย่าขอร้องขอร้องมาเหอะมาเหอะมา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  หูสมัยสี่แล้วก็โรยตี้สามครับสุดยอดเลยโอ้เจ็ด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  no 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 ขออนุญาตปักก่อน อันตรายจริงๆตัวนี้เราได้ฟาร์มปั๊มเวลอีกแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเราเจอเพชรเราจะเอาเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะทางอ่ะเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คือเอาเลยดีกว่ามันมี spawn ซอมบี้อีกเหรอ โอ้มีอีกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามืดอย่ามืด อ๋อมีเกาะม้า มีอานด้วย name tag อีกอันครับแจ๋วโอเค ดูโอ้โห เยอะปุยมุย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อย่าปีนขอร้องอย่าปีนอย่าปีน ไม่ชอบเข้าสู่ความดีอย่าเข้าไปในด้านมืดเลยว้ายรีบไปวางกัน โอ้กล่อง sharpness มี name tag อ่ามีเพชรอีกที่หนึ่ง หรือว่ามีอะไรโถ่เอ้ย โอ้โหสี่อีกแล้วเหรอ อ๋อสอง เฮ้ยมีอีกดิเนี่ย สี่อีกแล้วเว้ย โอ้โหสาม แรมาก redstone ขนมปังมีท็อตเพิ่มให้ เอาแอปเปิลทองไปด้วยแล้วกันครับ นาคี โอ้เต็มยศเลยอ่ะ อันนี้เต็มยศเลยว่ะโอ้ยดีนะเดินกลับมาเห็นพอดี แจ๋วเลยแจ๋วเลย เราจะได้มีที่ไปอัปเกรด netherite โอ้ก้อนเดียว ก้อนเดียว ก้อนเดียว เออหลายก้อน สิบเจ็ดแล้วครับเพชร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 มีเพชรไหมไม่มีไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เอ้ยอะไรวะอ๋อกาเวลเห็นฟอง ฟองโผล่ ฟองผุด โอ้โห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  โห ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา หาทางลงกันโอ้วางสองเลยเอ้ยเฮ้ยสปินเบบี้ไลท์เรา ยิงมาเลย ดีเพชรครับเจอละ แจ๋ว ดี แจ๋วดี ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่ซอมบี้ไม่สามารถช่วยชีวิตกูได้อย่างนั้นเลย โอเคทางลง โอ้โหนี่ไง นี่ไง เนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ชอบเล่นเกมนี้คนเดียว ระยะมันไกลจังวะ ก็ถอยห่างอะนะ มีไหม deep dark มี Warden ไหม โอ้หมดเลย จบละไม่มีเลยครับ เอ้ยผมเห็นไอ้ไอ้เนี่ยพวกกลุ่ม Facebook Minecraft เขาชอบเออเขาคุยกันไว้ว่าแบบหา Deep Dark นี่มันต้องแบบว่าหาภูเขาแล้วก็ ขุดลงไปเหรอ น่าสนใจดีครับ เดี๋ยวผมไปลองดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาภูเขาแล้วก็ขุดลงเออนี่เราเดินนี่เพลินเลยเนี่ยยังไม่ได้ไปทำฟาร์มสักที ทางไหนวะ ผมว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปด้านบนหน่อยท่านผู้ชมเพราะว่าที่นี่มันไม่มีเขาเรียกว่าหินปกติให้เราขุดนะมันมีแต่หินเหนียวอ่ะเฮ้ยลืมเพชรนี่ว่ะมีเพชรอยู่ด้านล่างด้วยเดี๋ยวกลับไปเอา เรียบร้อยโอ้ยมีอีก โอ้โหสามสิบหกด้วยกันครับ เยอะจริงๆดีมากกลับบ้านกันดีกว่า